สวัสดีครับผม มาเจอกันกับคลิป EP นี้นะครับผม ก็คือวันนี้เมนูง่ายๆของผม เมนูมาม่า แต่เป็นมาม่าที่แบบ <laughs> ง่ายๆ แต่ได้ใจนะครับผม นี่เห็นไหม ซูมเข้ามาให้หน่อยครับ เข้ามา เข้ามาดู นี่เห็นไหม มีพริก มีตะไคร้ มีใบมะกรูด โรยด้วยพริกผงหน่อย เพิ่มสีสัน นี่มันไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับ นี่ มะนาว อื้อหือ เห็นไหมฮะพี่น้อง ต่อไปก็ ทีเด็ดของเรา นี่ ใส่ลงไป มาม่ารสนี้ผมชอบมากสมัยเด็กนะ ถ้าใครเคยกินนะ มาม่ายี่ห้อนี้นะ แต่ไม่โฆษณาให้เขาหรอก <laughs> เพราะยังไม่ได้ค่าโฆษณา ยี่ห้อเนี้ย สมัยก่อนเราจะกินอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ กินเล่นน่ะ เออ นี่เห็นไหม สี่ห่อฮะวันนี้ วันนี้กินสี่ห่อ แต่ฝีมือนี้สุดยอดมาก ยังไม่เท่าไรนี่ ไข่อีกสี่ฟอง เดี๋ยวค่อยติดตามตอนเอาไข่ลงอีกนะครับ ครับ ต่อไปนะ เมื่อกี้มันฟดละ ภาษาอีสานฟดคือมันเดือด เรานี่ครับขาด